ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราก็กลับมา กับเกม Yugioh! Duel Links เนาะและคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิว deck อีกเช่นเคย แล้ว deck ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็น deck ที่ชื่อว่า Pendulum Odd Eye Raging Dragon เนาะ หรือว่าที่ทุกคนเห็นกันข้างหน้านี้เลยนะครับผมซึ่ง deck นี้เนี่ยได้รับการปลดการ์ดปลด banlist ของการ์ดบางใบเนาะทำให้ deck มันกลับมาเล่นได้ flow มากกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ว่า deck นี้เนี่ยจะเก่งสู้ meta ในสมัยนี้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ โอเคก่อนอื่นเราไปดู รายละเอียดของ deck กันสักนิดนึงเนาะว่า มีอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคไปดูกันเลย หน้าตา deck ก็จะมีประมาณนี้นะ โดยผมจะอธิบายคอนเซปต์คร่าวๆก็คือคอนเซปต์ของ deck นี้เนี่ยมันจะเป็นการเน้น one turn kill ด้วย Odd Eye Raging Dragon นะครับ ซึ่ง จะมีการ์ด search ประมาณ 5 ใบเนาะก็คือ Wisdom Eye Magician กับ Performapal Skull Crobat Joker นะครับผม แล้วก็การ์ด Pendulum ที่สำคัญ สเกลที่สำคัญก็คือ Off Dragon Magician กับ Dragon Peach Magician เนาะและใบ negate 1ใบใส่ไปเป็น Cosmo Dark Lady นะครับ ใบ search นะครับเป็น Performapal Second Donkey นะฮะและอันนี้เป็นใบ Remove Monster อีกฝ่ายที่สำคัญเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมทีเดียวเนาะ Noble Dragon Magician เป็นใบที่เอาไว้ synchro สำหรับเรียก monster ที่ติดชื่อ Odd Eye นะครับ และการ์ดสำคัญอย่าง Odd Eye Pendulum Dragon เนาะ และใส่แผงหลังไป ประมาณนี้เลยนะครับใบแผงหลังเนี่ยสามารถปรับใช้กันได้เนาะ และใบสำคัญอีกหนึ่งใบคือ Pendulum Call นะครับใส่ไป3ใบเป็นการ์ด search เนาะ โดยหน้าตา Extra Deck ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ซึ่งใบที่สำคัญจริงๆจะเป็น Odd Eye Raging Dragon เนาะ แล้วก็ เป็น Dark Rebellion Exceed Dragon นะครับแต่เราไปดูกันว่า ทำไมเนาะโอเค ไปอธิบาย skill กันเนาะ โอเค เมื่อเริ่มเกมนะครับผม skill Raging Pendulum นะครับใช้กับ deck นี้เนาะเมื่อเริ่มเกมเราจะเสก Pendulum Zone ให้บนสนามเรานะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถใช้ได้ครั้งเดียวเนาะโดยการแสดงการ์ดที่ ชื่อ Odd Eye Raging Dragon แล้วก็ Dark Rebellion Exceed Dragon จาก Extra Deck นะครับถ้าเรามี การ์ด Performapal Magician หรือ Odd Eye 2 ใบใน Pendulum Zone นะครับผมเราสามารถ หยิบ Odd Eye Pendulum Dragon และ การ์ดที่ติดชื่อเป็น Magician Pendulum นะ Monster เนี่ยจากใน deck ขึ้นมือแล้วก็เอาไปแปะ Extra Deck ได้นะครับผม โดยระหว่าง duel การ duel ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถนับว่า Monster Exceed ของเราที่เราควบคุมอยู่เนี่ยเป็น level 7นะครับ เพื่อที่จะทำการ Exceed เรียก Odd Eye Raging Dragon เนาะโอเค skill ก็เอาไว้เล่นกับ Odd Eye Raging Dragon นั่นแหละ เนาะโดยบังคับใส่ Dark Rebellion Exceed Dragon แล้วก็ Odd Eye Pendulum Dragon นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดู gameplay กันเลยแล้วกันเนาะว่าเล่นประมาณไหน โอเค ไปดูกันเลยFavorite Replay โอเค แล้วผมนำมาให้ทุกคนดู 4 replay ด้วยกันนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย เกมแรกจะเจอเป็น deck ราเนาะโอเค skill นะครับเสกช่อง Pendulum ให้เราฟรีๆไปนะ โอเค เริ่ม turn มา ผมก็ลง Skull Crobat นะครับ เพื่อทำการ search การ์ดที่ติดชื่อ Performapal Magician หรือ Odd Eye ที่เป็นPerformapal Monster Magician Pendulum Monster หรือ Odd Eye Monster จาก deck ขึ้นมือได้นะครับ โอเค ผมการ search Noble Dragon Magician เนาะแล้วใช้ Orb Dragon Magician Scale 2 Dragon Fist Scale 8 นะ การเล่นการ deck Pendulum นะครับผมการทำการแปะสเกลไปเนี่ย2ถึง8นะครับ เราจะสามารถเรียก monster ที่มีดาวระหว่าง3ถึง7เนาะ โอเค ใช้ skill นะครับ เมื่อกี้ทำการโชว์ Odd Eye Raging Dragon แล้วก็ Dark Rebellion Exceed Dragon เนาะ ผมทำการแปะ Wisdom Eye Magician เนาะ โอเค แล้วใช้ skill ของ Orb Dragon Magician นะครับ หยิบเป็น Wisdom Eye Magician ขึ้นมือนะครับผม ทำการ Pendulum Summon Odd Eye Pendulum Dragon จาก Extra Deck เนาะ การเล่นวิธีการเล่น Pendulum ของ Format Duel Link เนี่ย มันจะต่างจากMaster Rule เนาะ เพราะว่าเราสามารถเรียก Monster ที่เป็น Pendulum จาก Extra Deck ได้แค่ใบเดียวเนาะ แต่ว่าบนมือเนี่ยเราสามารถเรียก Monster กี่ใบก็ได้เนาะ โอเค skill ของ Noble Dragon Magician นะครับผมลดดาวของ Odd Eye เนาะเหลือ 4 ดาว ลดไป 3 ดาวนะครับ เพื่อทำการ Special Summon Noble Dragon Magician นะ แล้วทำการ Exceed Dragon Exceed Synchro พูดผิดนะครับ เรียก Craving Synchro Dragon โอเค ดูแอนิเมชันกันสักนิดหนึ่ง นี่ โอเค
カードをターンエンドだ。
แล้วจบ turn เพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกว่าตานี้เนี่ยผมเลือก Pendulum ผิดนะ หมายถึงต้องแบบ Pendulum Summon นะ ต้องแทนที่จะลง Wisdom Eye Magician ไปด้วยก็เลยเล่นพลาดนะ อันนี้เรียกเล่นพลาด เขาใช้ความสามารถ
クリアウィングシンクロドラゴンの
Clear Wing ทำการ cancel ใบนี้ทิ้งนะครับ เพื่อไม่ถูกทำลายเนาะ เขาก็ลำราของเขาไปนะ พอเราไม่มีการ์ดขัดเนี่ย เราก็จะโดน แบบรัวๆ เขาเรียกลาออกมา มีแอนิเมชันลาให้ดูกันด้วยเนาะ เท่จริงๆ นี่ ใครตรงข้ามทำการเรียก Immortal Phoenix ลงมานะ
クリアウィングシンクロドラゴンのモンスター効果発動。
ลามัน ไม่สามารถ cancel effect ได้ด้วยนะมันไม่รับอะไรเลยเนาะแล้วก็ เนี่ยมันไม่รับอะไรเลยนะ ก็โดน OTK ไปเลยนะครับผม จะบอกว่า deck นี้เนี่ย Pendulum นะ ถ้าเราลำบอร์ดแรกไม่ดีนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้แหละ เราจะขัดฝ่ายตรงข้ามได้น้อยนะ ซึ่งถ้าเป็น full board จริงๆก็ขัดได้น้อยอยู่ดีนะ เพราะว่า เงื่อนไขมันเยอะนะครับ เจอแท็กคิออนนะฮะ deck แท็กคิออนเนาะโอเคไปดูกัน
デュエルは人を楽しませ。
Trade in เนาะโอเคเขาเรียก เซเฟิร์ด คิวเซเฟิร์ดทิ้ง1 search นะครับ skill แท็กยอนเนาะสเปย์1 search นะฮะ แต่ความสามารถไร้ผลเนาะจาก Exceed เรียก link summon เรียกเป็น Galaxy Satellite Dragon นะ Effect Nebula นะ โต1แล้วสเปย์2ตัวเนาะ เอฟเฟก Galactic Call สเปย์ตัวเองจากสุสานเนาะแล้วก็ Exceed เรียก Tachyon นะครับ มีเอฟเฟกต์ Tachyon ให้ดูด้วย โอ้โห คลิปนี้ได้ดูแอนิเมชัน ของ Ace Monster หลายๆตัวเลยนะครับ skill แปะเป็น Tachyon Transmigration เนาะโอเค เราเขาจบ turn ตาผมนะ
ペンデュラムスケールをセッティング。
แปะเป็น Dragon Pit นะ
ペンデ ュラムスケールをセッティング。
แล้วก็แปะ Time Breaker นะ
ペンデュラム効果発動。
skill Dragon Pit นะครับผม ทิ้ง1 แล้วทำลายแผงหลังผมทำลายเป็น
これが今の俺にできる。
Tachyon Transmigration ทิ้งไปเลยนะ
揺れろ。
魂のペンデュラム
ทำการ Pendulum Summon นะครับ
ご覧エンタ メイトセカンドンキー、セカンドンキーのモンスター効果発動。出てこい。
กิลดองกี้ search เป็น Skull Crobat
オーバーレイネットワークを構築。
skill ผมทำการเลือก Exit เป็น
エクシーズ残念だったな。リバースカードオープン。
เจ้า Dragon Djinn นะ
速攻魔法発動。
และอีกฝ่ายใช้ การ์ด Exit Import นะครับผม เอา monster ผมไปเป็นวัตถุดิบ Exit นะ
カードを出てこい。モンスター効果発動。
ถ้าเราโดนขัดบอร์ดก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ
さあ、お手並み拝見。ターンエンド。
ผมใช้ Dragon Prison ขัดเขานะครับ
俺はモンスターを特殊召喚。
กิลเซเฟิร์ดเขาลำต่อเลย คือถ้าเราตั้งบอร์ดแรกไม่ได้ หรือว่าโดนขัดแล้วเราไม่สามารถเล่นต่อได้เนี่ย เราก็จะแพ้ได้เลยนะครับ deck นี้ เพราะว่าทรัพยากรมันหมดเร็วมากเนาะในการเรียกตัว monster ที่เก่งๆของเราออกมานะ เพราะว่ามันจะเป็นต้องเอาไปแปะ การ์ด Pendulum อีกนะครับ แปะโซน Pendulum นะ พูดผิด ตาย ก็แพ้กันไปนะครับ โอเค เกมที่3ครับผม เราได้เริ่มก่อนเนาะ
これが今
น่าจะเจอเป็น deck IH Im นะครับ
ペンデュラムスケールを
โอเค ผมแปะโอบดราก้อนกับดราก้อนพิษแล้วใช้ skill แปะการ์ด2ใบใน Extra Deck นะ
発動。
แล้วหยิบ Wisdom Eye ขึ้นมือนะครับ แล้วทำการ Pendulum Summon
オットアイズ
เรียก Odd Eye มา
頼んだぞ。
เรียก Cosmo Dark Lady แล้วก็ Odd Eye อีกตัวนะครับ
俺は
แล้ว Exceed เรียก
構築エクシーズ召喚。
ใบนี้ The Darkness Dragon Doom Rider นะ Volofernix อะไรเนี่ย ความสามารถมันดีนะครับผม เป็นการ์ดขัด ฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะ ก็คือความสามารถมันคือเราสามารถถอดวัตถุดิบ2ใบนะครับผม แล้วก็ target การ์ด1ใบที่หงายหน้า บนสนามเนี่ยทำลายทิ้งเนาะโอเค
モンスター効果 発動。
skill ของ Ed Im Side นะครับผม ผมทำการขัดทิ้งไปเลยนะ
さあ、お手並み 拝見。
ด้วย Cosmo Dark Lady นะครับผม จ่าย LP 1,000 แล้วขัดความสามารถได้เลยนะฮะ
セット。
ทอยเวนดอร์ search
何が出る？
แล้วเขา special summon ออกมาเนาะ
手札から
ผม
魔法カード発動。
Pendulum Call นะครับ ทิ้ง1 search 2ใบนะ
モンスターをペンデュラム召喚。
แล้ว Pendulum Summon นะครับ
出てこい。
ให้เป็น Wisdom Eye แล้วก็ Noble Dragon เรียก Clearwing Synchro Dragon นะ
もう大きい翼。
โอเค ขออนุญาต skip Animation นะครับ
回路の魔力を竜よ。
แล้วทำการเรียก Odd Eye Raging Dragon
いでよ、
เนาะ
ラント
อันเนี้ยดู Animation กันนิดนึง โอ้โหโคตรเท่เลยนะทุกคน
オットアイズレイ
skill OddEyes นะครับผมถอดวัตถุดิบนะที่ไม่ใช่ Xyz นะครับผมเพราะว่าความสามารถมันจะทำงาน ความสามารถที่ว่าเราสามารถ detach one Xyz material เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรายังมีวัตถุดิบที่เป็น Monster Xyz อยู่นะ โอเค ผมก็ทำการถอดเจ้าเคียววิงซิงโคออกนะครับก็ระเบิดสนามฝ่ายตรงข้ามทิ้งไปหมดเลยนะ แล้ว Odd Eye Raging Dragon เนี่ยจะตีได้2ครั้งใน turn ใน Battle Phase นะครับผม
オットアイズ
เอาหวดไปเลยเนาะปิดเกมนะครับผม
ドラゴン、いよいよフィナーレ
ประมาณ
盛大に行きまし。観客。
อ้อยเดี๋ยวนะผมอธิบาย skill OddEyes ผิดเนาะ คือความสามารถมันจะได้นะถ้ามันได้ความสามารถนะครับผมถอดวัตถุดิบใบไหนก็ได้เนาะ ถ้าเกิดเราXyz Summon การ์ดใบนี้ด้วย monster ที่เป็นMonster Xyz นะครับผมเป็นวัตถุดิบเนี่ยเราได้ความสามารถอยู่แล้วเนาะขออภัยนะครับผมอธิบาย skill ผิดไปนิดนึง โอเค ไปดูเกมที่4กัน อันนี้น่าจะเจอ deck meta นะครับผม จำไม่ผิดนะครับ ซึ่ง
これが今
สู้ได้ไหมไปดู deck meta จริงๆด้วยเจอ Dragon Link นะครับ
Pendulum スケールをセッティング。
แปะ Wisdom Eye กับ
エンタメントセカンドキーの
แปะไม่ได้ด้วยครับผม
ノーカードをセット。
ดองกี้ทำการถมสเกลโคแบททิ้งเนาะ
エナミハイターンエンド。
แล้วบอกแข่งหลัง1ใบ อันนี้คือเรียกว่ามือเน่านะครับ มือเน่าก็จะอาการอย่างนี้แล้วก็แพ้ง่ายมากนะ ก็ตามมา Tactic Spiral แล้วผมก็ทำการ Book of Eclipse ทิ้งไปเนาะ
墓地のデュアルウィールドラゴンを除外し、効果発動。儀式魔法発動。
Heavy in the Lock นะ เรียก Borreload Riot Dragon ลงมา
チューナーモンスター
โอ้โห
バレルロードライオット
อือฮือโดนเลยอย่างนี้ Rocket Taser ระเบิดตัวเอง สเปรย์มาอีกรอบ แล้วปิดเกมเราอย่างรวดเร็วนะ เกมนี้ก็จะแพ้กันอย่างรวดเร็วเลย
明るくさ。
โอเค gameplay คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะ ได้เห็น ตั้งแต่ได้เรียก OddEyes นะครับผมเกี่ยวกับการตั้งบอร์ด แต่อาจจะไม่ใช่ full board สักเท่าไหร่นะ แล้วก็เห็นมือเน่านะครับผม แล้วก็ได้เห็นว่าบอร์ดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย บอร์ดแรกที่ไม่แข็งเนี่ยจะโดน จะขัดเขาได้น้อยมากๆ ถึงน้อยที่สุดนะครับผม จะทำให้เราแพ้ได้ง่ายๆเลย เพราะ deck นี้แผงหลังน้อยนะครับ โอเค เราไปดูองค์ประกอบของ deck เดือนละกันว่าใบไหนใส่เท่าไหร่บ้างเนาะ และหาจากไหนนะครับ โอเค ใบแรก Odd Eye Pendulum Dragon นะ หาจาก Pendulum Genesis นะครับผม ซึ่งการ์ดใบนี้มี2 art นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Odd Eye มันจะมี art นี้ด้วยนะครับ Odd Eye Pendulum Dragon ใบนี้ได้จาก Extra Structure Deck EX นะครับ Odd Eye Challenger เนาะก็เปิด Structure Deck ก็ได้เหมือนกันเนาะได้ Odd Eye Pendulum Dragon เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปเปิดหาในบล็อกเนาะเพราะเป็นเปลืองเพชรนะครับ ไปต่อไป Orb Dragon Magician หาได้จาก Odd Eye Challenger นะ ใส่2ถึง3ใบนะครับผมแล้วแต่คนชอบเลย ไปต่อไป Wisdom Eye Magician นะ หาได้จาก Wing of Clearness นะ ใบนี้บังคับใส่ควรจะใส่ 3 ใบนะครับผม 2 จะเล่นยากนิดนึง แต่ 2 มันจะก็เล่นได้นะครับผมแต่ไม่อาจจะฝืดๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราต้องการSearch Engine นะครับผมมาหา monster ที่เราจะมาแปะโซน Pendulum เนาะใบนี้ก็ใส่ 3 ใบนะครับ ใบต่อไป Performapal Skull Cobalt Joker นะใบนี้ก็เป็นใบ search นะครับ ได้จากการ level up ของ Yuya Sasaki นะ ใส่ 2 ใบนะครับผมควรใส่ 2 ใบนะ เป็นใบ search เหมือนกัน Cosmo Dark Lady นะครับผม หาได้จาก Future Circuit แล้วก็ Selection Box Volume 7 นะครับ Performapal Second Donkey เนาะ หาได้จาก Idea of Armageddon แล้วก็ Odd Eye Challenger นะครับ Time Breaker Magician หาได้จาก Rider Requiem เนาะ Noble Dragon Magician นะครับ หาได้จาก Force of Infinity และ Selection Box Volume 5 Mini นะครับ ไป2ใบนี้ใส่อย่างละ1ใบพอเนาะ ไอเจ้า Donkey ก็ใส่ใบเดียวพอนะ ใบต่อไป Dragon Pit Magician นะครับ หาได้จาก Magician Arc นะ ใบนี้สำคัญนะ ใส่ 2-3 ใบนะครับผม Of Dragon Magician ก็ใส่ 2-3 ใบเหมือนกันเนาะ2ใบนี้จะจัดอัตราส่วนยังไงก็ได้นะครับผม เอาให้รู้สึก balance เนาะ Forbidden Lance หาจาก Valhalla Calling เนาะ Selection Box Volume 2 นะครับ แล้วก็ Special Set แล้วก็ Anniversary Box Volume 2 นะ หาได้จากหลายแหล่งมากเนาะใบนี้ก็ควรเปิดก็ใส่ไว้ 1-2 ใบก็ได้นะครับ กัน spell trap ที่เขาจะขัดเราเนาะโอเค Book of Eclipse นะ ใส่หาจาก Majestic Magic นะครับ ใส่ไว้ 2 ใบเนาะผมใส่ 2 ใบ Pendulum Call หาได้จาก Fantastic Arc แล้วก็ Odd Eye Challenger นะ ใส่ไว้ 3 ใบเนาะควรใส่ 3 ใบนะครับผมเป็นการ์ด search เหมือนกัน และใบสุดท้าย Ice Dragon Prison นะ หาจาก Selection Box Volume 6 แล้วก็ Phoenix Blaze นะครับใบนี้ผมใส่ไว้ใบเดียวเนาะไอเรื่องของการ์ดแผงหลังแล้วก็เทคการ์ดเนี่ย ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบได้เลยเนาะรวมถึงพวก Orb Dragon Magician แล้วก็ Dragon Pit Magician เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค แต่ว่าใบที่สำคัญจริงๆของ deck นี้คือ Noble Dragon Magician เนาะเพราะว่าเป็นใบที่ไม่สามารถหาใบอื่นมาแทนได้นะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องเอามาเรียกพวก Monster Synchro เนาะมันความสามารถมันเก่งนะครับผมมันทำการลดดาวแล้วก็สามารถ Special Summon ตัวเองลงมาได้เลยเนาะแล้วก็ Synchro Monster Level 7 ลงมาได้เลยนะ Level 7 Level 8 ได้แบบฟรีๆเนาะมันก็เลยเก่งด้วยนะครับ แล้วมันสามารถวนได้ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเรา synchro เรียก monster ที่ติดชื่อ OddEyes เนี่ยมันจะกลับไปได้ top deck นะครับใบนี้ก็ควรต้องหามานะถ้าจะเล่น deck นี้นะฮะรวมถึงการ์ดใบนี้ก็ต้องหา 3 ใบ 2-3 ใบแล้วกันนะครับ โอเค ไปดู Extra Deck กัน โอเค Trishula Zero Dragon of the Ice Barrier เนาะหาจาก Star of Synchro นะครับ Clear Wing Synchro Dragon หาได้จาก Wing of Clearness นะมันจะมีอีก art หนึ่งด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครดูคลิปในช่วงนี้เนาะก็จะมีบล็อกที่ชื่อว่าAnniversary Box Volume 2เนาะจะได้ Clear Wing Synchro Dragon ที่เป็น Alternate Art นะครับ โอเค Black Rose Moonlight Dragon เนาะหาได้จาก Selection Box Volume 7 แล้วก็ Majestic Magic นะครับ Odd Eye Raging Dragon ใบนี้ต้องใส่นะ ถ้าจะเล่นหาได้จาก Card Trader นะ Lifetime Mission Reward เนาะไทบะ KC Cup นะครับผม พวก cup ทั้งหลายหาได้จากการเปิดซองการ์ดเนาะแล้วก็การ login แคมเปญนะครับ Number 106 Giant Hand เนาะเป็นการ์ดที่เอามาวางบอร์ดแรกเหมือนกันเพื่อ negate ความสามารถของการ์ดอีกฝ่ายนะ เป็นการ์ดที่ควรใส่นะครับ หาได้จาก Arm of Giant เนาะ Queen Dragon Digin นะ ใบนี้ก็ดีนะ มันสามารถชุบ Odd-Eyes เราจากสุสานลงมาบนสนามได้ แล้วทำการ Exceed เรียก Odd Eye Raging Dragon ได้เลยเนาะ เพราะว่ามันจะนับว่าการ์ดใบนี้เป็น 7 ดาวจาก skill Raging Pendulum นะครับ หาได้จากไหนเนาะ หาได้จากอีเวนต์ทั้งสอง ถ้าหาจากสองอีเวนต์นี้มันหมดไปแล้วเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าในตั๋วมันจะแลกได้ไหม แต่คิดว่าแลกได้เนาะ ลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับ แต่ใบนี้สามารถเอาใบอื่นมาแทนกันได้นะ โอเค Dark Rebellion Exist Dragon นะ หาได้จาก Phantom of Rebellion กับ Odd Eye Challenger นะครับ Abyss Dweller นะ ปิดสุสานอีกฝ่ายเนาะ เป็นใบที่ควรใส่ หาได้จาก Photon of Galaxy แล้วก็ Selection Box Volume 3 นะครับ และใบสุดท้ายใบทำลาย monster อีกฝ่ายเนาะหรือการ์ดที่หงายหน้าบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบนั่นแหละ หาได้จากไหนเนาะ Cross Dimension แล้วก็ Selection Box Volume 6 นะครับ ก็ควรติดไว้สักใบหนึ่งเนาะ ซึ่งใบที่ผมคิดว่ามัน flex ได้ก็คือจะเป็น Trishula Zero Dragon นะครับ แล้วก็ Black Rose Moonlight Dragon นะ แล้วก็ไอ้เจ้า Queen Dragon Djinn เนี่ย ก็สามารถหาใบอื่นมาแทนกันได้นะ ที่คิดว่าชอบแล้วก็อยากเล่นนะครับ แต่ใบที่เหลือแนะนำว่า ควรมีไว้ตามนี้แล้วกันเนาะไอ้เจ้า Doom Rider ก็อาจจะหาใบอื่นมาแทนกันได้นะ เอาเป็นว่าใบที่สำคัญจริงๆเนี่ยจะมีแค่ สองสามสามใบสามใบสองใบเท่านั้นเนาะจะมี Odd Eye Raging Dragon เนาะแล้วก็ Dark Rebellion Exceed Dragon นะครับ ที่ต้องใส่ใน Extra Deck ของ deck นี้นะครับ โอเค หน้าตาคร่าวๆของ deck ก็มีประมาณนี้เนาะรวมๆ deck นี้ก็ไม่ได้เก่งณปัจจุบันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วเนาะ พอเล่นได้นะครับ สนุกสนุกแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบภาค Arc V นะแล้วชอบพวก monster theme พวก OddEyes Clear Wing Synchro Dragon แล้วก็ Dark Rebellion Exceed Dragon นะฮะ มันจะมีแอนิเมชันของตัวละครให้ดูทุกตัวเลยเนาะรวมถึง Odd Eye Raging Dragon ก็เท่มากเช่นกันนะ โอเค หน้าตา deck ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ใครชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะ โอเค ในอนาคตก็จะมี deck คลิป deck ออกมารีวิวเรื่อยๆ เช่นกันนะครับผมสามารถติดตาม ชมกันได้นะครับงั้นสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนมากๆนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ